สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีครับน้องภูผา
เหมือนกันเลยอ่ะ
<laughs> โอเควันนี้น้องจะมาอ่านสระอะไรครับ
สระแอะ
สระแอะแล้วก่อนหน้านี้น้องผาอ่านสระอะไรไป จำได้ไหมโอ้สระเอะต่างกันยังไง
เอะ เพราะว่าอีฟาวเอะไง
<laughs> อีสระเอะ แล้วสระเอะกับสระแอะต่างกันยังไง
สระเอะมันจะมีเหมือนสระเอแต่ว่าสระ
อ๋อ
แอะมันจะมี สอง
อ๋อมันเหมือนสระอะไรอะลูก
แอ
โอเคจำได้ไหมครับ
นะคะ
โอเคเก่งมากอ่ะพร้อมอ่านยัง
มีหน้าตาเป็นแบบนี้เลย
ครับอ่ะพร้อมอ่านแล้วไปอ่านได้เลยครับ
ครับ มีก็แกะมีแกะ มีพ่อแพะมีแพะแตะแตะขอขาแตะขา ขอแคะ เหาหูแคะหู บอยแบะเดาดูแบะดูเหมือนแบะฟาแบบซาลาเปาอ่ะ
อ๋อแบะอย่างนั้นใช่ไหม
นอยแนะนำนำแนะนำ ไม่มีย่อยแยะมีแยะ ก็ลอ อะกะ ดอแอะแดะกะ
ดอแอะแดะเลย
ดอแอะแดะกะแดะ
จะไปเติมวรรณยุกต์ทำไม
กะแดะ
ไม่ใช่กะแดะนะ
ขอโทษเขา
ไม่เป็นไร เดี๋ยวน้องผักค่อยไปเรียนวรรณยุกต์อนุบาล3ก่อนเนาะโอเค อันนี้แบบไม่มีวรรณยุกต์
ไม่ใช่ป.1 ก่อน
อ๋อปหนึ่งปหนึ่งโอเค
ปล่อยแวะมอมาแวะมา
โอเค
ต่อไปอ่านของเรา
ข้างล่างเป็นประโยคดูดีๆนะ
โอเค
มันจะมี
ถ้าผิดใครไม่ช่วยนะถ้าผิด
สระอึ ถ้าผิดเราก็สะกดใหม่ได้ โอเคไหมเราอ่านเองแม่ก็คอยบอกไงโอเค
ค่ะ
พร้อมแล้วอ่านได้ครับ
ครับ บิดามีแพะและ แกะ ตัว โต บิดาแวะมา ดูแพะและ แกะ แพะและ แกะ มีเยะ
ครับอ่ะ
แต่ว่าเขาเขียนมาผิดนะพันยุมต้องมีเยอะแยะ
อ๋อไม่ใช่ลูกคือคำว่าแยะเนี่ยความหมายมันก็คือเหมือนเยอะแยะแต่ว่าเขาเอามาให้เด็กฝึกอ่านไงเอาคำว่าแยะมาอย่างเดียวแยะก็คือมีเยอะนั่นแหละความหมายเดียวกัน แต่น้องผายยังไม่ได้อ่านสระเอะไงถ้าสระเอะคำว่าเยอะอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราก็จะยาก
โอเค เขากั้นไว้เพราะว่า
เพราะว่าสัตว์ก็ต้องอยู่ในคอกไง
เดี๋ยวมันจะหนีออก
ใช่ครับลูก
หนีออกจากบ้านหนีออกจากบ้านหนีออกจากบ้าน
โอเคอ่ะบรรทัดสุดท้ายอ่านว่าอะไรครับ
อา แบะแคะหู
แค่หูน้องผาก็เพิ่งแคะไปใช่ไหมเมื่อคืนแคะปั่นหูใช่ไหมคะโอเค
จะปั่นหูอีกวันนี้
ปั่นไม่มีให้ปั่นแล้วปั่นเยอะเดี๋ยวเจ็บหูครับขอบคุณครับยัง
ค่ะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ
ครับ